สวัสดีครับพี่ยมกับเจ้ออมครับ มื้อนี้เขาไปหาเห็ดครับ แต่ว่าเห็ดบ่ออก ก็เลยได้ไข่มดแทนครับผม ไปติดตามครับแหย่ไข่มดแดงครับ
นับหนึ่งมาสาม สวัสดีค่ะ ช่องพี่ยมกับเจ้ออมค่ะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังกันไปตามเบิ่งค่ะ อุปกรณ์ค่ะ ผู้หนึ่งน้ำมาไปแล้วผู้ใด น้องน้ำมาไปแล้วค่ะ
อัน มื้อนี้ว่าสิมาหาเห็ดพี่น้อง เห็ดบ่ออกครับ เห็ดบ่ออกก่อน สิพ่อยัง เบิ่งครับ ไปติดตามเบิ่งครับ นี่ครับ ข้างมดแดงครับข้างมดแดง ข้างมดแดงครับ มีไข่วะ
เย็ดก้นๆมันแน่
ดินเขาเลย
เออมันสิออกว่าหั่นละ
เออ
เดี๋ยว
ก็เป็นยังไง
มีไข่ด้วยนะ
นั่นเด้
จับลงไปในสันได้ไหมยัง เออกล้องไหม กล้องไปกล้องไป เออเข้ามา
โอ้เรียบร้อย อือเอ้า อยู่ในนี่เบิดแล้วค่ะ
บ่เงียบออกหยังเจ้าของใครมันสั่นในกล่อง
เออเออโอ้บังมือ
ผู้ใดเฮ็ดอีหยังคะนี่
ค่ะจักค่ะเอื้อยค่ะเฮ็ดหยังบ่ฮู้ค่ะ รุ่นกันทีละหน่อยค่ะอู้มีเด้ มีเด้ค่ะ มีเด้ค่ะ
โอ้บังมืออีกแล้ว
เป็นเป้งเลยได้นี่
นี่ค่ะ เป้งก็มีค่ะ
ครับ โอ้ไม่เห็นครับนี่ นี่
เป้งก็มีค่ะ
เห็นเป้งแล้ว เดินไปแฟนมันบ่
อืมเอาค่ะ
น้องยากไปถึงจะบุญเป็น
นี่ครับไข่มดแดง มีเปลืองพร้อม
เป็นเป้งแล้วค่ะ
นี่ครับ ไข่มดแดง ผม
น้องขึ้นคอ คอคอ บังกล้องเขา
ไข่มดแดงครับพี่น้อง ไข่มดแดง ที่จริงมันก็เลยย้ามันเลยแต่มันก็มีเก่า ครับ ห้างนี้ได้หลายเติบ ห้างนี้ได้ก้อยหนึ่งหมดเลยเนี่ย นี่พี่น้องนี่มดแดงพี่น้อง กัด พดกัด โอ้ นะครับ ขอบคุณครับ ที่ออกกำลังเหลือกไข่ ครับผม
ห้างเดียวได้นี่ค่ะได้ก้อยอยู่แต่ว่าเป็นไข่ผสม ค่อยไปเลือกเอามาอยู่บ้าน แม่ดำหลายหลาย
นี่ครับปลา ปลานี่ครับ บ่ได้ตั้งใจมาแง่บ่แดงครับไม้สาวกับบ่มีไม้ไผ่บ่มีหักเอาไม้กฐินลงครับแง่ นี่ครับเอาปลานี่ก็ได้ได้ซ้ำนี่ครับเนี่ย โอ้ได้ก้อยใหญ่เติบแล้วครับเนี่ย ครับได้ถ้วยใหญ่เติบ ครับ เดี๋ยวเขาจะไปเบิ้งบ่ได้ต่ออยู่วะเจ้าออม
ว่าจะไปเบิ่งอยู่เขาใช่ไหม
เจ้าออมเดี๋ยวครับมดแดงกัดนะครับ
มดแดงกัดไหมคะ
นี่ครับไข่หมดที่เอาไปแง่มาครับพี่น้อง เดี๋ยวกำลังล้างอยู่ครับ นี่ครับ
กำลังเรียกกำลังเลือก
กำลังเลือก ไข่ใหญ่ครับไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ครับ ครับไข่ใหญ่ ครับผมเอาไข่มดแดงเลย นี่ครับไปเก็บเห็ดครับเห็ดบ่มี จะได้ได้ไข่มดแดง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผม ช่องพี่ยงกับเจ้ออมนะครับ แล้วที่นี่พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ